สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับครูตา ในวิชาภาษาไทย ในวิชาภาษาไทยวันนี้ คุณครูตามาสอนนักเรียนเรื่อง การเขียนคำจากภาพและแต่งประโยคนั่นเองค่ะ นักเรียนไปทำความรู้จักกับเรื่อง การเขียนคำจากภาพและแต่งประโยคกันเลยค่ะ มาทำความรู้จักกับประโยคกันก่อนนะคะนักเรียน ประโยคคือ ถ้อยคำที่นำมาเรียงให้มีเนื้อความสมบูรณ์ ซึ่งประกอบด้วยส่วนสำคัญสองส่วน คือ ภาคประธานและภาคแสดง ทำให้รู้ว่า ใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไหร่ อย่างไร นะคะนักเรียน เช่น น้องทำการบ้าน พี่กินขนม คุณพ่อล้างรถ คุณแม่ไปตลาด เป็นต้นนะคะนักเรียน ต่อไปมาดูตัวอย่างประโยคกันก่อนนะคะนักเรียน หนึ่ง น้องกินข้าว สอง คุณแม่ทำแกงจืด สาม พี่ไปโรงเรียน สี่ คุณพ่อปลูกต้นไม้ ห้า ลูกแมวกินปลาทู นะคะนักเรียน นอกจากประโยคแล้ว คุณครูก็มีตัวอย่างการเขียนคำจากภาพและแต่งประโยคให้นักเรียนดูด้วยนะคะ รูปภาพที่หนึ่ง คำ ก็คือ ข้าว ประโยค น้องกินข้าวนั่นเองค่ะนักเรียน รูปภาพที่สอง คำ โรงเรียน ประโยค พี่ไปโรงเรียน นั่นเองค่ะ รูปภาพที่สาม คำ แกงจืด ประโยค แม่ทำแกงจืดนะคะ นักเรียน รูปภาพที่สี่ คำ แตงโม ประโยค น้องชอบกินแตงโม นะคะ นักเรียน รูปภาพที่ห้า คำ ปลาทู ประโยค แม่ทอดปลาทู นั่นเองค่ะ นักเรียน รูปภาพที่หก คำ รถยนต์ ประโยค พ่อซื้อรถยนต์ นั่นเองค่ะ นักเรียน รูปภาพที่เจ็ด คำ มะพร้าว ประโยค พี่ชอบกินมะพร้าว นั่นเองค่ะ นักเรียน เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน นักเรียนได้ทราบความหมายของประโยคกันแล้วนะคะ และการเขียนคำจากภาพกันแล้ว ไม่ได้ยากอย่างที่นักเรียนคิดใช่ไหมคะ แต่เพื่อให้นักเรียนเข้าใจการเขียนคำจากภาพและแต่งประโยคมากขึ้น คุณครูตาก็มีตัวอย่างแบบฝึกหัดให้นักเรียนฝึกทำด้วยนะคะ นักเรียนไปฝึกทำแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนคำจากภาพและแต่งประโยคกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนคำจากภาพและแต่งประโยคกันนะคะนักเรียน ให้นักเรียนเขียนคำจากภาพและแต่งประโยคให้ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ โรงเรียน ประโยค น้องไปโรงเรียนนั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่สอง คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ แกงจืด ประโยค คุณแม่ทำแกงจืดนั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่สาม คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ ข้าวโพด ประโยค น้องชอบกินข้าวโพดนั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่สี่ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ โบ ประโยค น้องติดโบที่ผมนั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่ห้า คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ แมว ประโยค พี่เลี้ยงแมว นั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่หก คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ ปีโป้ ประโยค น้องชอบกินปีโป้ นั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่เจ็ด คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบ ห้า วินาทีเหมือนเดิมนะคะ คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ ข้าว ประโยค คุณแม่กินข้าว นั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่แปด คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบเหมือนเดิมนะคะ ห้า วินาที คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ ไข่เจียว ประโยค พี่กินข้าวไข่เจียว นั่นเองค่ะ นักเรียน ข้อที่เก้า คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบเหมือนเดิมนะคะ ห้า วินาที คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ ตุ๊กตา ประโยค น้องซื้อตุ๊กตา นั่นเองค่ะ นักเรียน มาถึงแบบฝึกหัดข้อสุดท้ายแล้วนะคะ นักเรียน ข้อที่สิบ คุณครูให้เวลานักเรียนในการคิดหาคำตอบเหมือนเดิมนะคะ ห้าวินาที คุณครูจะเริ่มนับแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นักเรียนได้คำตอบหรือยังคะ คำตอบก็คือ คำ ก๋วยเตี๋ยว ประโยค ป้าชอบกินก๋วยเตี๋ยวนั่นเองค่ะ นักเรียน จากแบบฝึกหัดเรื่องการเขียนคำจากภาพและแต่งประโยค ทั้งสิบข้อ ได้คำตอบ ได้แก่ หนึ่ง โรงเรียน สอง แกงจืด สาม ข้าวโพด สี่ โบ ห้า แมว หก ปีโป้ เจ็ด ข้าว แปด ไข่เจียว เก้า ตุ๊กตา และสิบ ก๋วยเตี๋ยวนะคะ นักเรียน ส่วนการแต่งประโยคนั้น เวลาที่นักเรียนแต่งประโยค นักเรียนสามารถแต่งประโยคแบบอื่นๆ ได้ตามความสนใจ ความสามารถของนักเรียนนะคะ แต่การแต่งประโยคนั้น ต้องมีภาคประธาน ภาคแสดงเหมือนที่คุณครูได้ยกตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ นักเรียนสามารถตอบคำถามจากแบบฝึกหัดที่คุณครูตาให้ได้ทุกคนนะคะ นักเรียนเก่งมากเลยค่ะ นอกจากนี้คุณครูตาก็มีใบความรู้ และใบกิจกรรม ให้นักเรียนด้วยนะคะ เพื่อให้นักเรียนสามารถฝึกทบทวน จะได้เข้าใจ เรื่องการเขียนคำจากภาพ และแต่งประโยคมากขึ้นนะคะ หวังว่านักเรียนทุกคนเข้าใจ และสามารถตอบคำถามในใบกิจกรรมที่คุณครูตาให้ได้นะคะ วันนี้คุณครูตาต้องขอลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย